สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราจากช่องอร่อยร้องไห้ ช่องที่จะพาทุกคนไปทำความรู้จักแล้วก็ชิมของอร่อยอร่อยในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ยังไงถ้าไม่อยากพลาดร้านที่เราจะพาไปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ด้านล่างนี้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พวกเราทีมงานอร่อยร้องไห้ อยากพาทุกคนมาทานอาหารสไตล์อเมริกันในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ถ้าพูดถึงอาหารสไตล์อเมริกัน หลายคนคงมองว่าราคาสูงไป แล้วรสชาติจะอร่อยไหม แต่อยากบอกว่าร้านที่เราพาทุกคนมาชิมวันนี้ เป็นอาหารสไตล์อเมริกันแท้ๆ ที่ราคาไม่แพงมาก อาหารอร่อย บริการดี บรรยากาศสบายๆค่ะ ตอนนี้เราพาทุกคนมาอยู่ที่ร้าน The Duke's Maya เชียงใหม่ค่ะ เป็นร้านอาหารสไตล์อเมริกันแท้ๆ ที่เปิดคู่คนเชียงใหม่มานานหลายปีแล้ว ร้านนี้จะตั้งอยู่ที่บนห้างเมญ่า เชียงใหม่ ห้างนี้อยู่ติดกับแยกดินคำ ถนนนิมมานเหมิน อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ ร้าน The Duke จะอยู่ชั้นสี่นั่นเองค่ะ ร้านนี้มีเมนูอาหารเยอะมาก ที่โดดเด่นคือลูกค้าอย่างเราสามารถเลือกได้ว่าจะทานแบบอาราคาร์ทเมนู หรือแบบบุฟเฟ่ก็ได้ด้วย วันนี้เราเลือกทานเป็นแบบบุฟเฟ่ในราคาคนละ ห้าร้อยสามสิบห้า บาท เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูกันนะคะ ว่าบุฟเฟ่ในราคาคนละ ห้าร้อยสามสิบห้า บาท จะได้ทานอะไรบ้าง เริ่มต้นกันที่พิซซ่าก่อนเลยค่ะ ที่มีให้เลือกหลากหลายหน้ามาก มันฝรั่งทอดแบบต่างๆ สีสวยงาม ซุปเห็ด ซุปฟักทอง หอมมาก น่าทานมาก อยากบอกว่าคุ้มมากเลย มีเมนูให้เลือกเยอะมาก เหมือนเลือกสั่งแบบอาราคาร์ทเลยค่ะ แฮมและเนื้อย่าง นาโชบาร์ และอีกหลากหลายเมนูเยอะมากค่ะ หมูฉีกก็หอมมากค่ะ ซี่โครงหมูน่าทานมาก กำลังร้อนๆเลย โห อันนี้เป็นลาซานญ่าเนื้อทำแบบสดใหม่เลย อยากบอกว่าเมนูร้านนี้เยอะและหลากหลายมากจริงๆ ทุกเมนูสดสะอาดทำใหม่ร้อนๆเลย มากกว่า ยี่สิบ รายการเลือกไม่ถูกเลยค่ะ มีมุมสลัดบาร์ด้วย ตักได้ตามที่ชอบเลย ผลไม้สด เบเกอรี่ ขนมหวานก็น่าทานมาก เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าเราจะทานอะไรบ้าง เราเลือกตักมาหลายอย่างเลยค่ะ อร่อยทุกอย่างเลย สดสะอาดด้วย เมนู roast beef หรือเนื้อย่าง ร้านนี้นุ่มมาก กลิ่นหอม รสชาติกลมกล่อม อร่อยร้องไห้มากค่ะ ทานแล้วเพลินมาก แฮมก็นุ่ม อร่อยมากค่ะ นี่เป็นเมนูนาโชที่มีแป้งตอร์ติญาซึ่งเป็นแผ่นข้าวโพดสามเหลี่ยมชิ้นเล็ก เคี้ยวเพลิน กรุบกรอบมาก ทานคู่กับ sour cream ซัลซ่า และ dip อะโวคาโด ทานแล้วสดชื่นเหมาะกับอากาศช่วงนี้มากเลยค่ะ พิซซ่าเขาใช้วัตถุดิบที่ดีมากจริงๆค่ะ แป้งดีมาก บางกรอบ อบมาในอุณหภูมิที่ดีมาก หอมชีสเยิ้มๆ อร่อยมากค่ะ สปาเกตตี้เส้นนุ่มๆ ผัดกับซอสแล้ว รสชาติดีมากเลยค่ะ Pork Kebab with Teriyaki Sauce รสชาติน้ำซอสกับตัวหมูนุ่มๆ เข้ากันมากค่ะ สลัดต่างๆ ผักสดมาก อร่อยมาก ผสมผสานกับน้ำสลัดอร่อยมากค่ะ มันฝรั่งทอดก็กรอบเป็นอาหารว่าง ทานแล้วเพลินเหมือนกันค่ะ ปิดท้ายด้วยผลไม้สดอย่างสตรอเบอรี่ แตงโม สดมาก อร่อยสดชื่นมากค่ะ ตามด้วยไอศครีมเย็นๆ ชื่นใจมาก วันนี้เราอิ่มอร่อยมากกับร้าน The Duke Maya อร่อยทุกอย่างเลย คุ้มมากในราคาเพียง ห้าร้อยสามสิบห้า บาท เพราะได้ทานเมนูเยอะมาก แถมทุกเมนูทำสดใหม่ จากวัตถุดิบอย่างดีเลย สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านอาหารสไตล์อเมริกัน อร่อยๆในจังหวัดเชียงใหม่ ทานกันได้แบบอิ่มๆ ในราคาที่ไม่แพงมาก เราแนะนำร้านนี้เลยค่ะ ร้าน The Duke's Maya ลองแวะมาทานกันนะคะ
ขอขอบคุณที่ดูมาจนถึงท้ายคลิปนี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้านล่างเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบาย